คนคนนี้ค่ะเขาได้โพสต์คลิปการเก็บกระดูกค่ะ
หือ
ที่จังหวัดสุรินทร์เป็นพิธีกรรมของชาวเขมรจะแตกต่างจากที่เรารู้และเห็นยังไงบ้างไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
ខ្មែរនេះបានគូទុកដែលបាក់ផ្លៃរេទុកដែលជាទុកកាកវរវរញ្ញូវរវរញ្ញយ៉ាងជាទុគឺទិសទាំង4យកខ្មោចដើផ្លូវតោណាខ្លះក៏ចែកថាចារការជើងគេនេះឲ្យខ្មោចទៅប្រទេសតាមទីមានទេជើងគេបីខ្វាំប្រាប់នៅជំមែម៉ាន់ជិនចិត្តស្ដាប់ឲ្យល្អដល់ផ្លូវទី1នៅឲ្យគុណមេម៉ាន់នេះបានដើរផ្លូវទីរបស់ទុង
โอ้พิธีกรรมเขา
โอ้
นี่
ทำกันอย่างงี้เหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีบทสวดที่เป็นภาษาเขมรเนี่ยนะคะ
อะฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี้ยก็จัดขึ้นที่สุรินทร์นะคะเป็นพิธีกรรมที่ชื่อว่าพิธีเก็บกระดูกค่ะ
อืม
เป็นพิธีของชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยนะคะ
อืม
โดยการทำพิธีนี้จะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับคือเหล่าญาติพี่น้องเนี่ยก็จะเชิญผู้ทำพิธีเนี่ยค่ะมาสวดส่งบุญถวายของคาวหวานรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะทำให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะคะเขาได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลทุกปีเปรียบเสมือนกับการทำงานบุญประจำปีที่เหล่าญาติพี่น้องเนี่ยเขาทำให้กับผู้เสียชีวิต
ครับ อ๋อ
อืม
ไปแล้วนั่นแหละนะคะซึ่งความแตกต่างของพิธีกรรมนี้ก็
ค่ะ
อืม
คือผู้ทำพิธีจะทำการถวายอาหารและเทเครื่องดื่ม
โอ้
ต่อหน้าอัฐิผู้ล่วงลับไปเลย
ตรงนี้เลยนะ
ที่เราเบลอๆไว้นั่นแหละนะคะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่จัดขึ้นสำหรับในพื้นที่บางพื้นที่โดยเฉพาะชาวไทยเชื้อสายเขมรที่อยู่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะ
ครับ อะฮะ
ส่วนคลิปนี้เนี่ยนะคะก็มาจากคุณ PSKNKSK นะคะเ
ค่ะ
อืม
ธอยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นพิธีกรรมตัดกรรมของคนเป็นคนตาย
เฮ้ยอันนี้เราเคยเห็น
อืม
นะคะแต่ก็มีวิธีการแตกต่างกันไปก็ถือว่าเป็น
อ
อ๋อ
อีกหนึ่งความเชื่อที่เรานำมาเสนอกัน
า
อุ๊ย
เผื่อบางคนแบบมีโอกาสไปร่วมงานจะได้ไม่ต้องตกอกตกใจกันนะ
อืม แค่ในจังหวัดเดียวกันต่างอำเภอต่างตำบลพิธีกรรมก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ไม่เหมือนกัน
โอ้
ค่ะ
อา
เอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไปที่